สวัสดีหนีห่าว
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการสวัสดีหนีห่าว รายการที่จะมาชวนเด็กๆทุกคนไปเปิดโลกกว้าง กับการใช้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนกันค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่สองหนุ่มทำอะไรกันอยู่คะ เอ๊ะสองหนุ่มทำอะไรกันอยู่คะ
โหไม่ต้องตะโกนก็ได้ครับพี่เอิร์นอยู่ใกล้แค่นี้เองครับ อาจารย์เอ็มนะครับท้าผมให้ลงแข่งทำกิจกรรมรอบสนามตรงนี้เลยครับ
ใช่กล้าหรือเปล่านะ
กล้าครับอาจารย์เอ็ม เอว่าแต่ถ้าผมจะท้าคนอื่นนะครับเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับผมจะพูดว่ายังไงครับ
พูดแบบนี้เลยค่ะ
โอเคครับ
I dare you ฉันขอท้าคุณ I dare you
我向你挑战ผมขอท้าคุณ我向你挑战
I dare you 我向你挑战ผมขอท้าคุณครับ I dare you 我向你挑战ผมท้าอาจารย์เอ็มครับ
我等着呢กำลังรออยู่เลย
I will pass พี่เอิญขอผ่านนะคะ สองหนุ่มเชิญสู้ๆกันเลยค่ะ พี่เอิญขอเป็นกรรมการก็พอนะคะ
อู้
อ้าว เป็นอะไรไปคะสองหนุ่มคะ เมื่อกี้เห็นท้ากันมาตลอดทางเลยนี่ดูกลัวๆนะคะ Don't be a chicken
โอ้ผมไม่ได้เป็นไก่นะครับ
น้องปลื้มคะ พี่เอิญไม่ได้บอกว่าน้องปลื้มเป็นไก่ค่ะ พี่เอิญแค่บอกว่า อย่าขี้กลัวค่ะ
เอว่าแต่ถ้าผมจะพูดว่าให้คู่แข่งนะครับจัดเต็มมาเลยนะครับเราต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนยังไงครับ
ง่ายมากเลยค่ะน้องปลื้มคะ Bring it on จัดมาเลย Bring it on
来吧จัดมาเลย来吧
Bring it on หลายบาจัดมาเลย
กติกาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราเริ่มจากการปีนขึ้นต้นไม้นี่เลยนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ
เราก็จะไต่เชือกไปเลยค่ะ แล้วก็ไปลงสไลเดอร์ไม้ลื่นตรงนั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะไปขึ้น zipline ค่ะ ใครที่ใช้เวลาน้อยกว่านะคะ ถือว่าเป็น winner ผู้ชนะค่ะ
โอเคครับอืม Got it I'm ready ผมพร้อมแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
Adventure is out there. Let the game begin. นี่เลยค่ะ การผจญภัยรอเราอยู่ เริ่มต้นได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมเอ่ย
ไม่ได้ครับแต่ต้องเรียกว่าน่าท้าทายมากกว่าครับ
อืม challenging น่าท้าทาย challenging
挑战น่าท้าทาย挑战
Challenging 挑战น่าท้าทาย
ผลการแข่งขันออกมาแล้วค่ะ อยากรู้ไหมคะ
อืม อยากรู้ครับ
และผู้ชนะสำหรับวันนี้คือ
แตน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 
น้องปลื้มค่ะ
เย้
ผมสู้น้องปลื้มไม่ได้แล้ว
โอ้โหไม่เป็นไรครับอาจารย์เอ็มโอกาสหน้าก็ยังมีครับ
Keep your chin up นี่ค่ะ เชิดหน้าเข้าไว้ค่ะ เป็นสำนวนภาษาอังกฤษในการให้กำลังใจนะคะ ว่าอย่ายอมแพ้ค่ะ Keep your chin up. Keep your chin up. อย่ายอมแพ้ ร่าเริงเข้าไว้ Keep your chin up.
把下巴抬起来，อย่ายอมแพ้ร่าเริงเข้าไว้把下巴抬起来。
Keep your chin up 把下巴抬起来อย่ายอมแพ้ร่าเริงเข้าไว้
เด็กๆ ทุกๆคนคะคงต้องให้เวลาอาจารย์เอ็มไปทำใจก่อนนะคะสำหรับเด็กๆ ทุกๆคนพร้อมหรือยังคะไปทบทวนคำศัพท์ของวันนี้กันก่อนเลยค่ะ ไปเลยค่ะ I dare you ฉันขอท้าคุณ Challenging น่าท้าทาย Bring it on จัดมาเลย Keep your chin up อย่ายอมแพ้ร่าเริงเข้าไว้ค่ะ
我向你挑战ผมขอท้าคุณ来吧จัดมาเลย挑战น่าท้าทาย把下巴抬起来อย่ายอมแพ้ร่าเริงเข้าไว้มาแข่งกันอีกรอบ
โอ้โห อาจารย์เอ็มคะพอได้กำลังใจไปนี่ มีกำลังมาสู้อีกแล้วเหรอคะ ไม่เหนื่อยเหรอคะ
เข้ามาท้ากลับครับอาจารย์เอ็มแข่งอีกสิบรอบก็ได้ครับ ไม่โกงครับ
หนึ่งหนุ่มหนึ่งเด็กนี่ไม่ยอมกันจริง ๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เขาสองหนุ่มไปแข่งกันต่อก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เอิญจะแอบมากระซิบว่ารอบสองนี้ใครเป็นผู้ชนะนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีหนีห่าวต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย อาจารย์เอ็มครับ มาเริ่มเลยครับ ไปไปไป